สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้ก็มีเมนูสำหรับร้านกาแฟโบราณนะคะ มาแนะนำกันนั่นก็คือเมนูชาไทยค่ะ บางคนก็เรียกว่าชาเย็นหรือชานมเย็นก็ได้ แก้วนี้ขายแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ ต้นทุนต่ำทำง่ายขายง่ายกำไรดี ไปชมวิธีทำกันเลย ส่วนผสมนะคะพี่อิ๋วก็จะใช้เป็นชาไทยเป็นชาแดงตรามือตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีครีมเทียมนะคะ มีน้ำตาลค่ะ นมข้นหวาน และนมข้นจืดค่ะ นี่นะคะในตัวของชาของเรานะคะ ใบชาของเราค่ะ ใบชาแดงตรามือนะคะ เพื่อนๆก็น่าจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้นะคะ ก็คือถุงกรองชานะคะ ก่อนจะใช้ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เราชงแบบแก้วต่อแก้วนะคะ ก็ใช้ถุงกรองชาอันเล็กแบบนี้ค่ะ ก็จะเริ่มใช้ที่ผงชาไทย สองช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถตักแบบพูนๆได้เลยนะคะ สำหรับเมนูชาไทยหรือชาเย็นนี้นะคะ หลังจากนั้นเติมน้ำร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ ก็ราดน้ำร้อนให้ทั่วๆใบชาเลยนะคะ ให้ชาเขาโดนน้ำร้อนให้ทั่วนะคะ เพื่อนๆระหว่างนี้นะคะก็เทกรองชาสลับไปมานะคะ ประมาณ สี่ห้ารอบค่ะกรองชาได้ที่แล้วนะคะ พี่อิ๋วก็จะบีบสกัดน้ำชาออกมาค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นเติมน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ครีมเทียม สองช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็คนให้ส่วนผสมละลายค่ะ สำหรับสูตรนี้วันนี้ที่มาแชร์นะคะ เป็นสูตรใช้น้ำตาลทรายและครีมเทียมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พี่อิ๋วเติมนมข้นจืดนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็ใช้ช้อนกวาดนมข้นหวานออกมาให้หมดเลยค่ะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ก่อนจะเทชาลงแก้วก็คนให้เขาเข้ากันอีกสักครั้งค่ะ แล้วก็เทน้ำชาที่เราชงไว้ลงแก้วได้เลย สีและกลิ่นของชาตามือเขาก็หอม แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะเติมน้ำแข็งลงไปเพิ่มให้เต็มแก้วในส่วนที่น้ำแข็งยุบตัวลงไป และราดท็อปด้วยนมข้นจืดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมนูนี้ก็ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆบอกเลยว่าขั้นตอนง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่ว่าจะทำทานทำขายได้หมดเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูชาไทยชาเย็นหรือชานมเย็น อร่อยกลมกล่อมนะคะ หวานมันชื่นใจมากๆนะคะ เพื่อนๆกับเมนูชาไทยแก้วนี้ค่ะ ท้ายคลิปนี้พี่อิ๋วคำนวณต้นทุนไว้ให้ด้วย เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนั่นเองค่ะ แก้วนี้ขายที่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆนะคะเพื่อนๆมีคำแนะนำคำถามคำติชมอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพบกับพี่อิ๋วแชร์สูตรในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ